สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพาเธอกลับบ้านอุ้ยหายไปนานมากมาก
สวัสดีค่ะ พาเธอกลับบ้าน มัวแต่ไปย้ายบ้านไม่ได้กลับบ้านเลย
พูดแต่ไปยายบ้านอีดอกไม่กลับบ้านเลยเฮียแขกรับเชิญวันนี้ของเราอะตำนานมากเพราะมาสามรอบแล้ว
อืม
แต่ว่าอยากคุยเพราะว่านางอะเพิ่งไปอเมริกามา
อืม
วันนี้เราอยากคุยกับนางเรื่องเกี่ยวกับประสบการณ์ของการที่ไปอเมริกานั้นเป็นยังไงบ้างอ่ะเดี๋ยวไปพบแขกรับเชิญกันค่ะ
อืม ไปค่ะ หน่อยว่ะแม่
อะไรอีกอะ
มันเหงาเหงาอ่ะ
เหงาอะไรอีกล่ะ
เบื่อแม่ไม่มีหลวมาเป็นปีแล้วนะเล่นองค์เล่นแอปอะไรแล้วฉันปัดจนนิ้วฉันจะหลุดแล้วฉันก็ไม่เจอสักทีคนดีๆมันหายไปไหนแม่
แม่เมื่อเราเล่นแอปเดิมไม่ได้เราก็ต้องเล่นแอปใหม่หรือเปล่า
ขนาดแล้วปะเนี่ย
ไม่ได้โฆษณา ถ้าเราปัดของเดิมไม่ได้เราก็ต้องปัดของใหม่ ฉันมีแอปหนึ่งมาแนะนำแม่
คือ
แม่โหลด Anjo A N J O ค่ะ Anjo
แอนตัวที่เป็นรูปหัวใจสีส้มมาเหรอ
ถูก
อุ้ยดูสีสันสดใสดูเป็นฟินิกซ์เหมือนฉันจะเกิดใหม่อ่ะแม
มันอยู่แล้วแม่
่
ลองเข้าไปเดี๋ยวฉันจะสอนวิธีทีละขั้นตอนว่ามันเป็นยังไงบ้างนะคะ จะบ้าอย่างนี้นะคะนอกจากจะปัดแล้วเนี่ยยังจะมีฟีเจอร์มากมายก่ายกองอีดอกคือดู
อืม เออ
ตอนปัดเนี่ยมันจะมีแถบขึ้นข้างบนด้วย
อุ้ย
ว่าเขา match กับแม่ขนาดไหนใช่
เขาชอบเราขนาดไหน
ใช่อ่ะสมมติถ้าเราไม่ชอบคนนี้ใช่ป่ะเราก็ปัดทิ้งว่าไปอ่ะคนนี้เปอร์เซ็นต์น้อยลงว่าไปคนนี้เอออุ้ย
เออ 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 อุ้ย
ทำไมเปอร์เซ็นต์มันเยอะอะ
แปลว่าเขาชอบเรามากแม่
โอเค ใน test เขาบอกมันจะบอกว่าเขา match กับเรามากขนาดไหน
มันวัดจากอะไรแม่
วันเดือนปีเกิดกับความชอบของเขาแล้วมึงจริงๆมันมีความ match หกระดับ สมมติเข้าไปอย่างนี้ใช่ปะเข้าไปคนนี้ปุ๊บเขาก็จะขึ้นไว้เลย you have a high chance of success in a relationship
อืม
คือมันมีโอกาสสูงมากที่เราจะแบบประสบความสำเร็จ
เอ อที่จะว่าแบบ หรือว่าสานสัมพันธ์ได
ใช่อะแล้วที่สำคัญนะ
้
นอกจากปัดเพศชายหญิงนะใช่ปะให้ดูนอกจาก
เออ
male female everyone ใช่ปะมันจะมีหา
เออ อืม
sub gender ได้ด้วย คือว่าเราอาจจะเลือกเกย์อะไรก็ได้
อ๋อคือมันมีแบบ
ใช่
หลายอย่างเลยความรักเพศ
อาจจะมีเราก็สามารถเลือกได้ว่าเราอ่ะอยากจะอยากจะอยากจะแบบอยากจะคุยกับคนแบบไหนได้หมด
โอ้โห อ่ะแล้วเนี่ย เอ พี สามร้อยแปดสิบห้าคืออะไร
เอ พี คือคะแนนคือ point ที่เอาให้เราแลกฟีเจอร์ต่างๆ ในในแอปพลิเคชันได้ใช่ที่ถ้าเกิดว่าโหลดตอนนี้เขาจะแถมให้
อืมในนี้ได้อืม
สามร้อย เอ พี แจกฟรีก่อนเลย
เลิศแล้วมันมีฟีเจอร์อะไรบ้างที่ต้องน่าสนใจ
เข้าตรงนี้ My Angel มันจะมีหัวข้อต่างๆ ให้เลือกตรงนี้นะคะ สมมุติว่าเข้าไปตรง My Love เนี่ยใช่ป่ะอ่ะเขาจะเขียนเป็นแบบว่าเป็นคำแนะนำต่างๆ
เออ
นานาของเรา แต่จริงๆ มันต้องกรอกพวกวันเดือนปีเกิดก่อน
อ๋อ
feel หมอดูนิดๆอะไรอย่างงี้ใช่
คือ กึ่งทำนายกึ่งบอกว่าเอ้ยเราจะ มีวิธีอะไรทำให้เราได้เจอรักแท้
อะอย่าง My Info เนี่ยเขาก็จะเหมือนแบบดูวันเวลาเกิดเราแล้วก็ดูว่าเราเป็นคนแบบไหนเนี่ย
มันจะทำให้แบบฝ่ายตรงข้ามเราหรือว่าเวลาเขาจับคู่
ใช
match อ่ะเขาจะจับ match ได้ถูก
่ใช่ อ่ะอย่างเช่น My Consult My Consult นี่เลิศมากเพราะว่าเหมือนฤกษ์งามยามดี
อืม เออ
ปังอยู่แม่
เหมือนเป็นไกด์เล็กๆบิช
ใช่ แล้วก็มี My Biz Biz No Business
โอเคบิช
แนะนำการลงทุนให้เราเว้ย เก๋มากมึงและที่ฉันชอบอันนี้คือ
เออ
matching test matching test นี่เก๋มาก เพราะว่าเราสามารถที่จะกรอกวันเดือนปีเกิดของคนที่ match กับเราหรือว่าผัวของเรานั้นใช่
เช็คดวงเช็คอะไรได้
อ่ะสมมติว่าฉันกรอกไปมั่วๆแล้วกันนางก็จะ
เออ
test match ไว้แล้วก็ขึ้นมาว่าเรากับเขานั้นมัน match กันมากขนาดไหน
match กันมากแค่ไหนโอ้ยกึ่งหาคู่กึ่งหมอดูคือรวมทุกอย่างเออ
ปกติแล้วถ้าเป็นแอปปัดทั่วไปที่เราเคยเห็นมันก็จะปัดปัดปัดเท่านั้นจบจบจบแต่เนี้ยมันมีฟีเจอร์มากกว่านั้นนะสามารถไปโหลดได้นะคะทั้ง
ปัดคุยปัดคุยมีแค่นี้อืม เอ้ย
iOS และ Android เลยนะคะโอเคค่ะได้แอปใหม่แล้ว
โอ้ยรอด
ปัดหาคู่ได้แล้วเราก็ไป แม่ทำงานก่อนไม่ใช่ว่าแต่ปาด
โอ้ยขอสักคนสองคนไม่ได้เหรอเราค่อยทำงาน
ไปหาใครรับเชิญกันค่ะ
ไปก่อนก็ได้
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พูดไทยไม่ค่อยชัดนะคะ
โอ้ยเพิ่งกลับมาเออ
แบบ shock culture นิดนึง
เป็นไงบ้างคะช่วงนี้
มา ดีค่ะ ตอนนี้เริ่มหาย jet lag แล้ว เชื่อไหมเกิดมาชีวิตเนี้ยไม่เคยเข้าใจคำว่า jet lag ไปอเมริกา มันเดินทางทั้งหมด ยี่สิบ กว่าชั่วโมง เวลาบ้านเขากับบ้านเราต่างกันอะสิบเอ็ดชั่วโมงเมืองที่
เหมือนรอบนึงเนาะ
เกือบรอบ
หนูอยู่ใช่ มันก็จะงงๆ ช่วงที่ไปช่วงแรกก็นอนไม่ค่อยหลับ ตอนกลับมาก็คือตื่นตีสามตีสี่
อืม
แต่ตอนนี้เพิ่งเข้าที่
อืม
เพิ่งออกมาจากกักตัวนี่ใช่ป่ะ
อืม
อ่อมมาก
เป็นไงมั่ง
มันก็เบื่อแต่หนูอ่ะเป็นคนที่หาอะไรทำตลอดเวลา
กิจกรรมทุกวัน
เพราะว่าเรายังมีหนี้สินที่เราต้องจ่าย
มากมาย
ก็จะมีทั้งคนชมว่านิสาขยันเป็นเจ้าแม่คอนเทนต์กับอีกกลุ่มหนึ่งก็จะมองว่าอีเนี่ยมันเป็นบ้าทุกอย่างในชีวิตมันถ่ายได้หมดเลย
อืม
ก็ไม่เป็นไรแล้วแต่คุณจะคิด แต่คือตัวหนูมีความรู้สึกว่าหนูมองเห็นเงินเห็นโอกาสหนูก็ทำอืม
เราเราจะทำอย่างนี้อีกนานขนาดไหนคิดว่า
เออ
ใกล้แล้วแหละ ตอนนี้เริ่มรู้สึก
เหรอ
มือเก่งแล้วนะ
ใช่
น้ำลายไหลเองแล้วนะ
น้ำลายน้ำลายไหลแล้วนะก็คือเราทำงานหนักกันจริงๆวะทำไมวะ
อืม
เพราะเรามีค่า เรามีค่า
จะ ค่านี้ค่านี้ค่านี้
เออ ที่ทำไปแล้ว
เออ
ไหนจะบ้านที่เราถมตัง
เนาะอืม
ใช่
ซื้อเอาไว้อีกมากมาย
ใช่นะก็คือสนุกกับการทำงาน ยิ่ง นี่นี่ถามเองตอบเองแล้วนะ จะถามไหมไม่งั้นจะตอบเองแล้วนะ
ไปเลย ตอบเลย
ตอบเองตอบไปเลยดีกว่าเหนื่อยไม่เหนื่อยมาก
ตัวหนูอ่ะรู้สึกว่าตัดสินใจถูกที่ไปอเมริกา คือก่อนไปอ่ะ เราก็มีงานเรื่อยๆ แต่ด้วยผลกระทบจากโควิดเนี่ย
อ่า
ก็ต้องพูดตรงๆว่างานน้อยลง แล้วนะอยากไปเพราะว่ามันมีหลายอีเวนต์รวมกันมาก Miss Universe
มีนาม
อ่าใช่
วัคซีนและอเมริกาเนี่ยมันเป็นประเทศที่สักครั้งหนึ่งในชีวิตนะ
อืม
แล้วก่อนจะไปทีมงานของบันทึกของตุ๊ดก็โทรมา ตัวย่อปอปา มึง กูได้ข่าวมึงจะไปทำคลิปฉีดวัคซีนใช่ไหม นี่บอกว่าใช่ แต่ด้วยความที่น้องเป้ยพูดชื่อเลยละกัน เป็นห่วงก็โทรมามึงระวังทัวร์ลงนะ
อืม
มันคือแบบช่องว่างของสังคมหรือเปล่า มึงบินไปฉีดแล้วแบบคนอื่นนั่นเลย
อืม
โหเชื่อไหมหนูเครียดจนจะไม่ไป เพราะถ้าดราม่าลงอีกรอบนึงกูไม่ไหวแล้วนะ
เหนื่อยแล้วนะ
เออเหนื่อย
คือกว่ากูจะฟื้นจาก สองร้อยห้าสิบ กูก็จะแบบใช้ชีวิตล่วงหน้าอีกสองชาติแล้วนะ
เออเออ
ถ้าเจออีกรอบนึงกูไม่ไหวแล้วนะ
เออ
เออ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 
เออ สุดท้ายแล้วมันแบบเอ้ยหนูเชื่อว่าถ้าเรานำเสนอด้วยมุมมองที่เป็นเราอะเราไม่ได้แบบไปเบียดเบียนใครหรืออะไรเงี้ย
อืม
หนูว่าได้
อืม
เออ
เชื่อไหมตอนคลิปวัคซีนจะลงอะหนูเช็คฟุตอะสิบรอบ หนูนี่นั่งเช็คแล้วเช็คอีกว่ากูต้องพูดแบบไหนพูดยังไง สุดท้ายแล้วก็ตัดสินใจนำเสนอในมุมมองที่ที่มันค่อนข้างตรง โดยที่คำพูดของเราเนี่ยต้องไม่ไปเบียดเบียน
กระทบกระเทือนใคร
ใคร
เออ
ใช่
ถูก
อะไรเงี้ย
แต่ว่าสุดท้ายพอเทป on นะคะกระแสเร็วมาก
กระแสดีมาก
ตอนแรกหนูไม่กล้าดูคอมเมนต์ หนูไม่กล้าอ่านคอมเมนต์เพราะหนูกลัว ก็เลยขอไม่อ่านจนแบบเพื่อนหรือใครก็เริ่มถามว่ามึงรอดแล้วอีนัท
เออ
ดิสาเกิดใหม่ in นิวยอร์กแล้วอีนัทอะไรอย่างเงี้ยต้องบอกว่าคอมเมนต์เหล่านี้จุดประกายหนูนะ ตอนแรกหนูกะจะทำ
อืม
vlog คล้ายๆเดิมแหละก็แค่ตะละตะแหลแต่พอเราเห็นว่ามีคอมเมนต์แบบโอ้หนูไม่รู้ว่าหนูจะได้ไปอเมริกาเมื่อไหร่ฝากพี่นัทช่วยแบบนำเสนอมุม
เออ
อ่ะ
มอง
เออ
ฟันเฟืองหัวกระเทยทำงานแล้ว
มาแล้วเออเออมาแล้ว
หนูก็เลยคิดว่า อ๋อ เราจะทำ vlog แบบเดิมไม่ได้เราต้องทำ
อืม
vlog กึ่ง educate ให้คนดูอ่ะได้เหมือนไปพร้อมเรา
เออ อ่ะ อืม
ได้ไปเที่ยวด้วย
ถ้ามันเป็นรายการท่องเที่ยวจ๋า มันก็ไม่ feel บังเอิญว่ามันเป็นนิสามณีที่แบบมีความตอแหลด้วย
กระเทย อ่า
อ่า
มีเกร็ดประวัติศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นเทปคาสิโน เชื่อไหมตอนแรกที่หนูจะก้าวเข้าคาสิโนอะกลัวบาป กลัวบาป คือเราโตมากับกรอบสังคม
เราต้องมาสังคม
กับศีลห้
ที่ว่า
อ่ อ
แล้วเวลาเราเสียเราจะพูดว่าทำเหี้ยไม่ขึ้นจริงๆเนาะ
อ่
อ่าอ่า
อะไรอย่างเงี้ย
า
อ่า
ในคลิปอะมันจะมีอีฝรั่งคนนึงหนูก็พูดว่าเออฉันน่ะเป็นคนที่แบบเล่นการพนันไม่ขึ้นเลยคือเขางงว่าทำไมยูไปคิดอย่างนั้น
อืม
อ่า
ก็ฉันน่ะเป็นคนที่แบบฉันไหว้พระฉันก็เลยแบบเล่นการพนันไม่ขึ้นเขาบอกว่าทำไมไปมองว่าการพนันอะมันเป็น
ทำบุญ
เป็นสิ่งไม่ดีเออ
บาป
เออเป็นบาปเป็นบุญ
ทำไมวะเออทำไมวะ
มันคือ entertainment นะ
เออเออ
แล้ว you เห็น
เออว่ะ
เออเออ
ไหมว่าคาสิโนเนี่ยสร้างอาชีพคนเยอะแยะมากมาย
เออเออเออ
นี่ก็เลยพูดว่าอ๋อเพราะในประเทศฉันอะมันถูกจัดว่าเป็นสิ่งผิดกฎหมายแต่ถ้าทุกอย่างมันถูกกฎหมายอะเราจะเลิกมองว่ามันเป็นสิ่ง
มา ไม่ดี
บาป
บาป
มันบาปเออ
อืมเออเออจริง
ใช่อันนี้หนูก็ถามในสังคมไทยเหมือนกันว่าสรุปแล้วการพนันเป็นสิ่งบาปหรือเป็น entertainment กัน
บาปหรือเปล่า
อืม
เออเออ
แน่
อืม
เออเออ
เออ
อืม
เออ
แต่ว่าเราก็นำเสนอมุมมองที่เราเล่นแล้วรู้จักพอด้วย
อืมอืม
อืม
ก็ก็มียังยังมีเบรก
อย่างเออ
อ่าอ่าอ่า
มีคิดใช่ <laughs> ทุกอย่าง
ก็เธอดูกลัว
เออแบบ
หนูอะ
ดูหล่อน
หลอนไหมหลอนแล้วก็โตขึ้นจากเหตุการณ์ดราม่าใดๆอะมันทำให้เราโตขึ้นเมื่อก่อนเราวิ่งตะแหละตะแหละเลย
อืม เอออาจจะคิด
เออใช่ไม่ได้
ตอนนี้เรา
คิดทุก
ไม่ได้
จะค่อยๆเดิน
ก้าวเออ
แบบแคทวอล์กนิดนึง
เหมือน
เออ
เออสุดท้ายหนูเชื่อว่าถ้าเนื้อแท้เราดีอะยังไงเราก็กลับมาได้
กบได้
โอ้โห
อะ
มาพร้อมชุดขาวเลย
จริง
นี่ไง
เออ
คิดมาแหละ
<laughs> มาแล้ว
อ่ะก็กลับมาเห็นไหม
ไปนู้นเอาไปกี่ชุดมั่ง
โอ้โห
มันไฟไหม้ขนาดนั้นแล้วทำไมมันมีเวลาคิดชุดวะ
ยังไม่ยังไม่ทันเนี่ยยอมกระเทยจริงนะ
ขอบคุณ ขอบคุณพี่ส้มที่เป็นคนออกแบบชุดประจำชาติมาทำสไตลิสต์ส่วนตัวให้ก็เตรียมชุด
อืม อืม
เจ็ดสีไว้แล้วหนูก็มีสั่งทอไหมเป็นชุด เทพีเสรีภาพกับ First Lady
เสรีภาพอืม
ทอไหมกี่วัน
คืนเดียวเท่านั้นหนูให้
คืนเดียวอยู่แล้วเท่าใหม่
limit คืนเดียวพี่ทอไหมหนูจะไปอเมริกาลุคที่หนูควรแต่งคืออะไร
อืม
เดี๋ยวทอไหมส่งรูปมาเป็นเทพีเสรีภาพหนู
เหรอ
ได้เลย
บอกว่าแน่จริงก็ตัดสิ
เออ
อีดอกทอไหมตัดไซส์ใหญ่มาก
ตัดจริง
กี่ชุดสรุป
สองกระเป๋าครึ่งใครจะไปอเมริกาหนูเนี่ยเอ๊ะก็ยังปะ
นี่ยังอยู่อุ้ย
อุ้ยทำไมมันเอียงขนาดนั้นอะ
ยังยัง
อุ้ย ยังแต่ตอนไหนเนี่ย่
ไม
อ่ะ
กูโลกเบี้ยวอีดอก
อีนัทบอกเอ๊ะกล้องเอียงปะเอียงค่ะบ้านเมืองดีไหม
เออเออ
สองปีที่ผ่านมาเราอยู่แบบต้องใส่แมสตลอดเวลา
เออ เออ
เราอยู่แบบระแวง
ระแวง
หนูไปถึงนู่นสิ่งแรกที่หนูเห็นคือทุกคนไม่ใส่แมสเว้ย
อืม
แล้วทุกคน หายใจได้แบบ
หายใจได้โ
เต็มที่
เต็มปอด
ล่ง
อืม
แล้วก็เธอชอบทาลิปกลอสแล้วบริกูทาเสร็จปุ๊บใส่แมสอีกแล้ว
อ่ะ เออ
เละเป็นอีขี้เลยข้างในอ่ะชีก็เอาไม่อยู่นะอีพวกเคยว่ากันใส่แมสไม่ได้
<laughs> รวม กันไหม
ทีแล้วพอไปอเมริกาหนูทากลอสทุกวันมันโปร่งหนึ่งอากาศสองคือเคยงงว่าอีพวกไคลี่เจนเนอร์อะไรเงี้ยทำไมมันถ่ายรูปแดดอะไรมันจึ้งมันฉ่ำท้องฟ้ามันฉ่ำเพิ่งรู้ว่าท้องฟ้าอเมริกาเนี่ยกับฝั่งเอเชียลักษณะทางภูมิอากาศกับการลอยตัวของเมฆอะ
ไฮเจเนอร์ เวอร์อืมอืม กา ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันตอนแรกหนูแค่ถ่ายลงว่าทำไมท้องฟ้าบ้านเขามันเหมือนเอามือจับได้ก็เธอก็คิดว่ากลัวแบบเห่อเห่อ
มโน
เออมอย
หมอย ไปต่างประเทศแล้วเห่อหมอยจนมีคนพิมพ์เชิงวิชาการมาให้ว่าด้วยภูมิศาสตร์ฝั่งเอเชียกับฝั่ง
พี่ทูนก็แซว
จริงป้า
ทวีปอเมริกา
ไปอเมริกา
ท้องฟ้าไม่เหมือนกัน
ทำไมวะ
เอ้ยเลิศว่ะ
แดดไม่เหมือนกัน
หรอแสงของแสงที่นั่นมันเป็นยังไงในในพูดให้เห็นภาพได้ไหม
เออ
หนูว่าบ้านเราอะแดดมันตากผ้าอร่อยตากผ้าแล้วมันแห้งมัน
แห้ง
อ่ะ
ไม่เหม็นอับ
แม่แม่บ้าน happy
เออไปบ้าน happy แต่ว่าที่เป็นที่อเมริกาแดดมันจะมีความเหมือน
แม่บ้าน happy
softbox มาให้ตลอดเวลา
มันใส่ซอฟบอก
จริงป้า
ใช
เอ้ย่เลิศ
มันเลิศมากก็โลกใหม่สำหรับหนูแล้วหนูก็พยายามอัปเดตทุกอย่างที่หนูรู้สึกตื่นเต้นอะ
อืม
อืม
ให้กับ follower เพราะว่าทุกคนก็จะได้ว้าวไปด้วยกัน
ซึมซับอยากไปเออไป
คนที่ไก ก็จะมีแต่กระเทยที่เป็นเพื่อน
เพื่อนแก๊งเพื่อนอืม
ได้เฮียไงดอกว่ายี่หวีเฮีย
ไอ้พวก แล้วบาซานี่มันยังไงวะ
ขอบคุณทางบาซามากนะคะ ที่ให้โอกาสนั้นมา แล้วบังเอิญว่าเป็นเดือน Pride Month พอดี เขาอาจจะมองหาคนที่เป็น แอล จี บี ที คิว แล้วก็เป็น influ ที่จะแบบนำเสนอได้ ก็บังเอิญเป็นเราก็
อ่า
เออ
เออ
ดีใจมาก ๆ เพราะว่านิตยสารบาซาตอนหนูเด็กก็เล่มละ เก้าสิบ บาท
เออ
แพง
แพงนะ
แพงนะแพง
มากอืมแพงมากเออเออ
สำหรับกระเทยเด็กหัวโปกอะนึกออกปะอย่าคุมได้แผงนึงอะคิดได้เดือนหนึ่งเลยนะนึกออกปะเออเก็บเงินซื้อเพราะหนูชอบสายแฟชั่น
อืม เออใช่ใช่ใช่
ไม่คิดไม่ฝันว่าจะมีโอกาสได้แบบลงบาซาถึงแม้จะเป็นออนไลน์ แต่ว่าเป็นโอกาสหนึ่งที่ขอบคุณมาก ๆ แล้วก็เนี่ยถึงบอกว่าตัดสินใจถูกที่ไปอเมริกา
ที่ไป
ไป
เพราะถ้ากูอยู่ไทยเขาคงไม่ติดต่อมาอยู่ดี
แต่รูปสวยมาก
ลูกสวย
ขอบคุณค่ะ
รูปสวยมากทุก
เต๋อชุด
ทีมงานคุณภาพมากมากๆ
โดยเฉพาะมือตุง
หนูเอง ค่าตัวไม่มีให้ไม่เป็นไร ขอ retouch รูปเอง
เองเออเลิศ
เพราะว่าไม่ไว้ใจใครทั้งนั้น
ขอคุยถึงเรื่องวัคซีนหน่อยจอห์นสันจอห์นสันใช่ไหม
ใช่
ง่ายขนาดไหน
หนูอะเตรียมเอกสารจากโรงพยาบาลไป แล้วก็นัดสถานที่ฉีดอะถึงสองที่ด้วยกัน
เพื่อ
นัดตอนเที่ยงอันนึง ตอนบ่ายสามอันนึง เผื่อว่าไปตอนเที่ยงอะ
แล้วมันเต็มอย่างเงี้ย
มันโบงทุกอย่างที่อเมริกามันต้องจอง
ต้องลงหน้า
ใช่ บังเอิญว่าขับออกมากินข้าวเช้า พี่แดนนี่อะค่ะ กับแม่มิวกี้น่ะ ผ่านแล้วเขาก็มีป้ายเขียนว่าที่นี่มีฉีดวัคซีนเราก็เลยว่า แวะไหมแวะ survey ว่าแบบเอกสารที่เราเตรียมมันถูกต้องไหมเผื่อไม่ทันเนี่ยจะได้รีบปริ้นหรืออะไรนึกออกปะแม่
อืม
เข้าไปถึงหนูยื่นเอกสารเป็นแบบเป็นแฟ้มเลยอะไม่เอา
เป็นป่ะ
you do you have passport อ๋อมีค่ะปุ๊บ
อืม
โอเค you want Pfizer or Johnson
โอ้
ฮะ now
เหรอ
หรอ no yes you can do now แล้วยืนกันอย่างเงี้ยฮะก็ไหลๆไป พอไปถึงปุ๊บ
อ่า
ปักเลยโชะ
จบ
จบ
เสร็จ ไม่ต้องถามว่ามาจากประเทศอะไรเพื่ออะไรคุณทำงานมานั่นนู่นนี่
อะไร
ซึ่งนั่นก็เป็นไอ้นี่ที่ดีนะเพราะว่าคนก็อยากไปเที่ยวอเมริกามากนะจากการดูคลิปของเราอ่ะนี่ไม่เคยไปมันก็คงเป็นประเทศที่ดีเหมือนกัน
<laughs> ทุกอย่างมันว้าวไปหมดพี่ชา โดยเฉพาะที่บอสตัน นั่นไม่ได้ดัดจริตนะอ่าสองข้างทางบ้านเราเนี่ยมันจะเป็นดอกเฟื่องฟ้า เหี่ยวบ้างผุบบ้างกรุบกริบที่บอสตันเนี่ยจะจัดเป็นกุหลาบกุหลาบ
เลย
กุหลาบ
จริง ๆ อีดอกเหมือนช่อดอกไม้สดที่อยู่ในห้างเดอะคริสตัลห้างแพงๆอะไรอย่างเงี้ยแต่
อ่าอ่าอ่า
เออ
ไปอยู่กลางถนนมันมีจริง ๆ
พี่เห็นน้องไป Universal
นี่เขาชอบบ้าแฮร์รี่มากเออ
อยากไปมากนี่เคยไปไปแค่ Universal ที่ญี่ปุ่นเนาะญี่ปุ่น
สิงคโปร์ อ่า
ญี่ปุ่น Japan
มันก็จะมีโซนแฮร์รี่พอตเตอร์อะแต่นี่ว่ามันที่นี่มันตัวจริงกว่า
มันยัง อันอันนี้มันสุดกว่า
คือต้องบอกว่าที่ออร์แลนโดเนี่ยเป็น Universal ที่ใหญ่ที่สุด
อืม
ของเครือ
ใช่
ของเออ
Universal วันเดียวไม่พอ
ใช่
วันอังคารหรือวันพุธนั่นแหละ ที่มันจะปิดหนึ่งทุ่มปกติปิดสี่ทุ่ม
อืม
อีดอก
ไปวันนั้น
ไปวันนั้นพอดี
เสือกจองวันนั้นโดยที่ไม่รู้ตัว เล่น ๆ อยู่ประกาศจะปิดแล้วจ้าอีกสิบห้านาทีเตรียมออกฮะ ทุ่มหนึ่ง
เพิ่งรู้
เดินไปถามเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าอ๋อ
อ๋อ
ทุกวันเนี้ย
เออเอฟเออ
มันติดทุ่มหนึ่ง
มันจะปิดทุ่มหนึ่งเนาะก็เธอบอกอ้าวเสือกมาหวยออกวันที่แล้วที่บอกว่า กูเพิ่งเดินทางมาครั้งแรกในชีวิต
แล้วมันเป็นไงมันสะใจไหมที่นั่นอะ
เออ
มากก็โดยเฉพาะโซนแฮร์รี่ก็คือว้าวมาก
เออ
แต่
เท่าไหร่หมดไปอะเท่าไหร่
<laughs> เยอะมากเอางี้ความรู้สึกตอนกลับมาบ้านเฮียไหม
เหมือนกู
นี่เคยไป
ซื้อไม้กายสิทธิ์กูซื้อแบบที่มันมีไอ้ตัวยิงอะ
กดไอ้กด
เออเออ
ไอ้ตัวยิง
ยิงได้
ที่มัน
ที่แบบสามารถ
เออ
นั่น
เอาไปเล่นได้อะ
เออเออ
ถ้าให้นัดเตือนนะ ถือถือ feel feel สักห้านาทีแล้ววาง เพราะว่าเวลาเรากลับมาบ้านอ่ะอีเสื้อคลุมใหญ่มากหนามากอีดอกใส่ตอนไหน
เหรอ
อีดอกใส่ตอนไหน
กูซื้อเยลลี่บอดี้บอร์ที่มันมีหลายๆรสอ่ะก็ไม่อร่อย
เออเออเออ
<laughs> แต่ว่า feel มันทำไม
feel มันได้
มันต้องซื้อ
ได้มันต้องซื้ออ่ะคุยถึงข้อดีเยอะแล้วเราไปคุยกับคนที่อยู่อเมริกามา
เออ
อืม
เออ
พี่อยากรู้ด้านมืดของมันมั่ง
อืม ถ้าส่วนตัวหนูดีกว่าข้อดีข้อเสียดีกว่า
อ่ะข้อดีข้อเสียของหนู
อืมอ่า
ข้อดีคือทั้งอากาศท้องฟ้าอะไรอย่างเงี้ยแบบอาจจะอยู่ด้วยแป๊บเดียวด้วยแหละเพราะว่าคนไทยอ่ะอยู่เมืองร้อนแต่ที่นั่นอ่ะมันเก้าองศา
นี่ร้อนแล้ว
แต่มีแดด
อ่าอ่าอ่า
เออ
มันทำให้ทุกอย่างมันสวยมันแต่งตัวสนุกนะได้ฝึกภาษาไปนู่นอ่ะเราเพิ่งรู้ว่าอ๋อเราพูดได้นะไม่ได้พูดเก่งนะคะแต่หมายถึงพูด
มัน
สื่อสารได้สื่อสารได้
ได้นะเฮ้ยพูดได้ดิ
เออ
เออ
ส่วนใหญ่คนไทยที่นะไปสัมภาษณ์อ่ะพูดไม่เป็นแต่ไปอยู่นู่นแป๊บเดียวอ่ะมันต้องเป็นเพราะถ้าไม่เป็นอ่ะมึง
อืม มันได้ใช้
มัน survivor เนาะ
ตายแต่ถ้าถามหนูข้อเสียคือเช่นหนูอยากสระผม เคยได้ยินโฆษณาที่บอกคนไทยเป็นคนง่ายๆค่ะที่เป็นอีเจ้ที่มามัดหนังยางอ่ะ
เออ
ง่ายจริงพอไปอยู่อเมริกาเพิ่งรู้ว่าเราค่อนข้างนิสัยเสียนะเราอยากสระผมเรา walk in เลย
เดิน
ที่อเมริกาไม่ได้
อืม
ทุกอย่างต้องจอง
อืม
แล้วบางร้านอีดอกให้กูจองแล้วนะอาทิตย์หนึ่งเราบอกเอาแล้วตอนนี้
อืม
ว่างแต่ทำไม่ได้เพราะว่าอยู่ไม่ได้จอง
ไม่ได้จอง วาย
โอ้ย
ไทยอ่ะมีห้วยขวางยี่สิบสี่ชั่วโมง have everything สระผมต่อเล็บ
เออ
เล็บ
เล่นของอเมริกางงนะพระพิฆเนศอยู่ติดกับอาบอบนวด
งง นวด
ติดเลย
แล้วมีร้านยำ
เออ
แล้วเขียนว่านวดโดยพริตตี้ด้วยจำได้เออ
ใช่ อเมริกาต้องงงเนี่ยคือข้อเสียของเขาแต่มันก็จะฝึกให้เราอ่ะเป็นคนมีระเบียบว่าไปไหนต้องนัดต้องจองแต่ก็ยังไม่เท่าที่สวีเดนนี่ต้องไปหาเพื่อนต้องจองสองวัน
งง ต่อ
ต้องจองก่อนสองวันเพื่อจะไปหาเพื่อน
เออ
อันนี้โหดโหดมาก
อีกหนึ่งอย่างความเสรีภาพมากๆคนไทยจะมีคำว่าหยวนสมมติไม่ชอบให้พี่ชาแบบไขว่ห้างบนรถเราเลยอ่ะแต่ไม่เป็นไรหยวนหยวนแหละแต่ถ้าที่อเมริกาคือเอาลงแต่มันไม่ได้ทะเลาะกันนะ
พูดเลย
เสรีภาพอย่าพูดเลยไม่มีที่ฉีดก้น
อันนี้เข้าใจอัน
อันนี้อันนี้
ไม่ได้ว่าจะโดนหรืออะไรนะ
นี้เข้าใจ
เออ
พูดก็พูดอาหารที่นั่นอ่ะผักน้อยน้ำน้อยเนี่ยมัน
เราชินเนาะ
มันเหนียว
เหนียว
นืด
มันหนืดการใช้ทิชชู่เช็ดอ่ะ
มันเละเทะ
ไม่หมด
มันไม่สะอาด
มันเออมันไม่สะอาดมันมันติดขน
เนื้อ อ่ะใช่
อ่ะเออ
ซึ่งถ้ามันเจอน้ำอ่ะเพราะเราโตมาการล้างตูดด้วยน้ำต่อให้เอาทิชชู่เปียกเช็ดมันก็ไม่เหมือน
เออ
ใช่
น้ำ
เออ
เออ
ล้างอ่ะ
เออนางสาวชิคาดะคารุอึ
เออ
เออเนี่ยนั่นก็คือข้อเสียที่หนูเจอ
มีคนสงสัยกันมากเรื่องการขอวีซ่าเพราะมันมันยากมันเย็นไหมขอวีซ่าไปอเมริกาตอนขั้นตอนของหนูเป็นไงบ้างจ๊ะ
เขาบอกว่าวีซ่าอเมริกาเป็นวีซ่าที่ยากที่สุด จริงๆแล้วจองเองได้ค่ะหนึ่งคือจองคิวในเว็บก่อนเขาจะเตรียม statement เตรียมใบรับรองบริษัทนั่นนู่นเตรียมเอกสารไปเยอะมากวันที่หนูไปทำแต่นอกนะทำก่อนมีโควิดประมาณเดือนเดียว ตื่นเต้นมากแต่งตัวใส่สูทอะไรแบบดูดี
เต็มโชว์
ใส่
แต่ง
เออ
สูทด้วย
แต่งหน้าเบากลัวแบบเขาหาว่าไปขุยนึกออกปะ
เออ เออไปคุย
อีดอกไปถึงถามว่าแบบอะไรยังไงนิดหน่อยแบบพูดภาษาอังกฤษได้ไหมแล้วก็พูดตามสำเนียงอย่างของเราอยู่แล้วงูปลาปลา Yes I can speak English นะเนื้อ
เรา อืม
อืม
มีนะคะ
นะด้วย
นะมีนะขาดด้วยเออเออเออ
เออ ใช่ เขาก็ปั๊มตุ๊บโอเคเดี๋ยวจะส่งพาสปอร์ตไปให้
ง่าย
โอ้ย
เนี่ย
มาก
เออ
กลับมาเล่าให้เพื่อนฟังอีแก๊งหวี แต่ว่าอีพวกนั้นอ่ะมาทำช่วงที่เริ่มมี
โควิดแล้ว
โรคระบาดเขาถามว่าไปไหนบอกจะไปเที่ยวอ๋อมึงไม่ต้องไปอ๋อมึงไม่ต้องไปไม่ผ่าน
ไม่ว่าไม่
มึงจะไปเที่ยวทำไมมันเป็นช่วงโรคระบาด
ยินอยู่เหมือนกัน
บงเวอร์อีดอก
ใช่เขาบอกว่า
ฉันเคยไปถามเยแคร์บอกแล้วทำไมเธอไปทำวีซ่าไม่ผ่านก็หนูไปตอบเขาว่าไปเที่ยวกุ๊กกุ๊ก
อีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนกังวลคือเรื่องตมตอนเข้าประเทศความเป็นกระเทยเนาะแล้วแบบเข้ายากไหม
อืม อ่า
โหดไหม
ต่างๆเกาหลีที่จีนที่สิงคโปร์ยากแต่ที่อเมริกา
ยาก
Where you going? I go to แบบ watch Miss Universe โอเค good luck ปึ้ง
อืม บับ
ไม่ถึงสามนาที
ฉันก็เคยไปสิง
ไปได้เลย
ยังโดนเลย
สิงคโปร์ ไปทำงาน เอส เค ทู ไอไปกับช่างแต่งหน้าไปกระเทยมันถามมานั่นมากับใครเสือกชี้ไปที่ช่างแต่งหน้าบอกมาด้วยกันเป็นเพื่อนกันใช่
อ๋อ
เจดอน
ไหมอ่ะจะยอน
โดนรวบเลย
โดนรวบเลยโดนรวบเลยเข้าห้องดำสองคน
เย้
ไปอเมริกานี้คิดถึงผัวเปล่า
คิดถึงแต่ว่ามีทุกอย่างให้มันว้าวอ่ะถ้าสังเกตคือหนูทำคอนเทนต์ทุกวัน
มันอืม
ขอบคุณผัวมากทุกวันนี้ที่ผัวเข้าใจงานไม่งั้นก็ต้องเลิกกันไปแล้วถ้าเป็นคน
อ่า
เออ
แล้วกลับมานี่คือสุดปังยัง
อื่นอ่ะ
ยิ้มหนึ่งจบแค่ยิ้มก็คือจบ อยู่แล้วป่ะ
ใหญ่ ขอพูดอย่างหนึ่งก่อนไปอ่ะจะมีคุณแม่กระเทยแบบว่า โอ้ยทรงหล่อนน่ะ ยังไงก็โดนชูด ไม่รู้ว่าไม่โดนชูดเพราะว่าแต่งเป็นเทพีเสรีภาพหรือว่าอะไร
เขาแต่งเยอะไปหรือเปล่า
หยอกไม่เห็นมีฝรั่งจีบเลย
เขาไม่รู้ว่ามีงู
ถ้ารู้ว่ามีงากีนะ
กูก็งัดขึ้นเป็นจุดขายของกูแล้วนะ อยู่สิบกว่าวันไม่มีสักคน
สุดท้ายก็มาตายยี่สิบ
<laughs> กลับมาก็ยังไม่ได้หยุดงานเลยแม่ เพราะว่าหนูทำโปรเจกต์หนึ่งทิ้งไว้สามปีแล้วมันได้เวลาละเข้าเรื่องเอง
อืม เก่ง
<laughs> ก็คือนี่
อะไร
ฟิโลเน
พี่โลเนพ่ล
พลั
ั
สตัวเนี้ยจะรู้ว่าหนูพูดถึงอีสูตร
ส
plus อะตั้งแต่แม่ชีบิวยังไม่บวช หลังจากที่หนูขายฟิโลเน่จริงๆ ตอนนี้เข้าปีที่ ห้า เรารับฟัง feedback ของลูกค้า เช่น อยากให้มันแรงขึ้นอีก อยากให้ผิวมันดีขึ้นอีก เราก็เลยต้องหาอุดจุดโหว่ฟิโลเน่ก็จะโดนแบบว่า เอ้ยมันยังแบบแรงไม่เท่ายาคุม คือนางก็บอกมันไม่เท่าอยู่แล้วเพราะว่าอันนี้มันเป็น
มันเป็นฮอร์โมนธรรมชาติ
จากธรรมชาติ
ธรรมชาติ
แต่ทำยังไงดีที่ให้มันแรงขึ้นอีกหน่อย เราก็เลยต้องหาส่วนประกอบที่มันเพิ่มฮอร์โมนแบบปลอดภัยนะคะ ฮอร์โมนจากธรรมชาติมีหลายตัว แต่ตัวที่ร่างกายมนุษย์รับได้ มีไม่กี่ตัว ก็คือถั่วเหลืองแล้วก็ตังกุย ก็เลยใส่เพิ่มเข้ามาจาก สิบ ชนิดตอนนี้เป็น สิบสอง มีการปรับกล่อง ปรับแผงแคปซูล ปรับตัวยาให้มันใหญ่ขึ้นนั่นนู่นสามปีมันมันเหนื่อยมากโดยที่หนูไม่ได้บอกใครพอวันนี้สำเร็จหนูแบบ
อืม
happy มากกักตัวออกมาวันแรกหนูออกมาถ่ายแบบเลย
เห็นแล้ว
ดีใจมากที่มันแบบผ่านไหนจะออยงออย
ก็คือตอนนี้ฟิโลเนสชุดเก่าไม่ได้ขายแล้วถูกไหม
หมดแล้วไม่มีตอนนี้ก็จะเป็นฟิโลเน่พลัสคนที่อยากจะเพิ่มฮอร์โมนเพศหญิง
หมดแล้วเรียบร้อยแล้ว
จะมีลักษณะทางกายภาพ อยากใส่กระโปรงแล้วแต่ ก็จะมีเกย์ที่อยากมีไตนม ถ้าไม่อยากมีไตนมก็ไปทานอาหารเสริมตัวอื่นนะคะรับได้กับการที่จะมีไตนมกรุบๆ
นิดนิดอืม
ดูนี่หน่อยนะอ่ะมันมีจริงนะเกย์ออกสารนี่หล่อนไงพี่ชาถูกไหมล่ะไตนมนิดเดียวแต่คิดว่าในหัวคือนมเบเนและอีดอกนึกออกปะเออ
มี นิด ใหญ่มากเออ
เออ
ใครที่อยากเพิ่มฮอร์โมนเพศหญิง อยากให้ผิวดีขึ้นกินได้ และผู้หญิงทานได้ถ้ามีประจำเดือนเนี่ยจะไม่ค่อยปวด
เออ
อืม
ให้มองอย่างนี้มันเป็นอาหารผิวบวกฮอร์โมนจากธรรมชาติ ราคาเดิมนะคะ แปดร้อยเก้าสิบ มีสามสิบ
อืม
เม็ด
เอเออโอเคติดได้ที่ไหน
ค่ะ ใช่ ที่ ไลน์ แอด ฟิโอเน่หรือ อีฟแอนบอยได้หมดเลย
วันนี้ก็ขอบคุณนัดมากนะคะที่มา
เออ
ค่ะ
สละเวลาจริงๆเป็นเทปแบบกรุบกริบคุยกันแบบขำๆ
อ่า
ค่ะ
ไม่ได้เจอนาน
เมาเมา
ไม่ได้เจอ
แล้วคิดถึงเหมือน
ใช
นานเออ่
กัน เออขอบคุณมากนะคะ แล้วก็ยังไงติดตามนัดได้ที่ช่องนิสามณี
ค่ะ
คร
ค่ะ
นิสามณีนัดปะ
ับ ใช
อืม
นิสามณีนัดนะคะ
่
แล้วก็ ไอ จี ไอ จี เจอก็
search เถอะเดี๋ยวก็เจอ
search ไปนะคะ
เดี๋ยวเจอ น้องอัศบัตแปลงจบ
สนับสนุนรับใหม่นี้ก็สนับสนุนน้องเสมอนะคะ
ขอบคุณนะ
เออ
เพราะว่าก็เป็นคนที่เก่งจริงๆในสายงานของ
คะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เรา โอเค เดี๋ยวให้นัดปิดรายการเหมือนเดิม
ค่ะ
ก็รายการพาเธอกลับบ้านจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยอยากให้แขกรับเชิญคนไหน ให้เราพากลับบ้านอีก ก็บอกเข้ามาเดี๋ยวจะแวะพากลับบ้าน
อ่ะ
วันนี้พากลับบ้านของจริง
ของแท้ถึงบ้านแล้ว
กลับให้กลับเถอะเพราะรถกูด้วย ลงกันให้หมดเลย
ขอบคุณรถจากนาทิตาแล้วก็ดิทูนค่ะ
ขอบคุณ วิโทนใน
ขับอีดอกเอ้ยเหี้ย
วันนี้
อ่ะ
โอเคขอบคุณมากนะคะบ๊ายบายค่
สวัสดีค่ะแม่
บ๊ายบายค่ะ
ะ เฮ้ยไล่ลงแล้วว่ะ
เปิดลงจริง